สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ พี่น้องครับ ครับ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ พูนเสมอแทรคเตอร์มีสามสาขานะครับ ที่แกลงระยองนะครับ สองสาขาเนาะครับเนาะ แล้วก็อำเภอเมืองลำปางครับ อีกหนึ่งสาขานะครับ ก็วันนี้ก็ปามาผ่อรถคันนี้ก่อน เตรียมจัดส่ง 5018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ ที่ผมบอกที่ตัดท่อน จัดการตัดท่อนใหม่เหื้อเนาะ คันนี้ก็จะจัดส่งหื้อลูกค้าน่านนะครับ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านเนาะ นี่ครับ ลูกค้าหื้อขยับฐานล้อหื้อนะครับ ฝั่งละ 5 นิ้วเนาะครับเนาะ ก็รวมกันเป็น 10 นิ้วนะครับ ก็เทียบนะครับ นี่ครับ เสมอกับใบดันพอดี เปิ้นจะเอาไปใจ๊บนดอย ครับ นี่ ทรงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อหน้าก็จะขยับสลับล้อนะครับ เพื่อหื้อมันกว้างขึ้นเนาะครับเนาะ เวลาขึ้นดอยอย่างเปิ้นก็ มันก็จะเกาะพื้นผิวได้ดีขึ้นเนาะครับเนาะ มีฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับ คันนี้เตรียมจัดส่งเนาะครับเนาะ ก็กับในส่วนของผาน 6 ตราช้างนะครับ 246 V Plus เนาะ นี่ สวยๆ อย่างนี้นะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้ เปลี่ยนกรองของเหลวอย่างให้หมดนะครับเนาะ ครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ 50 SP นะครับ คันนี้รถปี 66 คันนี้ก็เพิ่งติดมัดจ๋ำ FC ในส่วนของเมืองลำปางไปนะครับ ขอบคุณ FC พี่น้องลำปางจัดหนักนะครับผม ส่วนคันนี้ก็เช่นกันนะครับ 4018 DT นะครับ คันนี้ติดมัดจ๋ำกับในส่วนของลูกค้าเมืองลำปางเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเตรียมจัดส่งหื้องามๆ ไปเลยนะครับ เช็คพร้อมใช้งานหื้อนะครับ ส่วนที่ปอขายได้นะครับ คันนี้นะครับ 5018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ ปี 59 นะครับ ยางผมเปลี่ยนใหม่หื้อกู้นะครับ ยางหน้า เครื่องเกียร์เดิมอยู่นะครับ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามเพียง 429,000 บาทนะครับ เอาไป 420,000 ถ้วนเนาะ ครับ ถ้าถูกใจก็ลดได้แหม ครับ คันนี้มีในส่วนของใบดันหน้าแล้วก็ผาน 6 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ ครับ เป็นรถปี 59 เนาะ คันนี้เป็นรถปี 59 นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่ง 50 เช่นกันนะครับ 50 DT เช่นกันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 62 นะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ เป็นดันลอปนะครับเนาะ ครับ คันนี้ก็ 420,000 นะครับ ลดได้เยอะอยู่นะครับ ก็มาลองดูมาลองนี่กันได้ ทั้งสองคันเก็บสีมานะครับ เพื่อความสวยงาม แต่เครื่องเกียร์ดีนะครับ ผมเช็คหมดละ มันเครื่องกรองเนี่ยจะเปลี่ยนหื้อเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งจะเป็นคันนี้นะครับ 3608 SP นะครับ 3608 SP คันนี้ 290,000 นะครับเนาะ เป็นคานโก้งนะครับ ปี 57 เนาะครับเนาะ ใจ๊งานไป 1,600 ชั่วโมง แต่ไมล์ขาดมานะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนหื้อนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ คันนี้ 290,000 บาทนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผาน 5 นะครับ ผมลืมบอกแจ้งชั่วโมง คันนี้ประมาณ 1,800 ชั่วโมงนะครับ ส่วน 50 คันนี้ 2,200 ชั่วโมงครับ คันนี้ 1,600 ชั่วโมง ไมล์ขาดมานะ ครับ แต่เครื่องเกียร์ดีครับผม รถสีเดิมครับ คันนี้เป็นรถสีเดิมนะครับ อ่ะ ปาไปดูรถเข้าใหม่กำ รถเข้าใหม่มาสองคันนะครับ เป็นรถไร่แต๊นะครับ นี่เพิ่งลงจากรถมานะครับ นี่ครับ รถไร่แต๊ๆ นะครับ นี่ครับ สภาพยังบ่ได้ล้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเช็คเก็บสภาพหื้อนะครับเนาะ เช็คพร้อมใช้งานเลย ยางผมจะเปลี่ยนหื้อใหม่ทั้งสี่เส้นนะ กู้หน้ากู้หลังนะครับ นี่ครับ รถไร่แท้ๆ นะครับ ยังบ่เคย ยังบ่ได้ล้างสักอย่างเดียว <laughs> ครับ รถเพิ่งมา นี่ครับ สวยๆ เลย นี่เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมแต่ง เอาไปอาบน้ำ ปะแป้งหื้อ เดี๋ยวรถพร้อมขายก็จะมาแจ้งราคาหื้อเหมือนกัน นี่ครับ ผานสี่ เกาะกับรถมาครับ นี่รถไร่นะครับ มาทั้งสองคันนะครับ มี 40 DT กับ 40 SP นะครับ นี่ครับ รถไร่แท้ๆ แห้งๆ เดิมๆ นะครับ มากเครื่องครบหมดอะ นี่ เครื่องผมเบื้องต้นผมเช็คแล้วนะครับ เครื่องมีไอน้ำมาดันนะครับ นี่หลังแห้งจะเนี้ยครับ มากครบหมดนะครับ แต่ยางผมจะเปลี่ยนให้หมดครับ นี่ครับ ครับ เดิมๆ ท่อนคลัตช์ยังบ่เคยตัดเตื้อนะครับ นี่ก็สีเดิมหมดครับ งามครับ อ่ะ ต่อหา เพิ่งหันน้อยครับ <laughs> ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ขุดมันนะครับ ขุดมันถึงแม้ราคาตก แต่เขาก็ต้องขุดมา เอาเงินมาหมุนเนาะครับเนาะ ขุดมันของ LCS นะครับ มีตั๋วต่ำกับตั๋วสูงนะครับเนาะ นี่ 16,000 นี่ 17,000 ครับ ผานมือสองจะมีหลากหลายครับ นี่ขุดมัน SPK ก็ 15,000 นะครับ ส่วนบุกเบิก 3 นะครับ บุกเบิก 3 นี่เป็น DP 22 CF ใส่ 4750 นะครับ 4750 ก็ 30,000 ลดได้อยู่ ส่วนตัวนี้เป็น DP 22 CE นะครับ เฮฟวีพลัสนะครับ ทั้งสองตัวเป็นเฮฟวีพลัสก็ อันนี้ใส่ 3640 นะครับ ก็ 27,000 28,000 ลดได้อยู่นะครับ ทั้งสองพวงครับ ยกร่องนะครับ ใส่รุ่น M 21,000 นะครับ ใส่รุ่น L มีใบ 22 กับใบ 24 นะครับ ก็ 19,000 กับ 21,000 นะครับ บุกเบิก LCS ใหม่เลยนะครับ 38,000 เนาะครับเนาะ นะ ตัดหญ้าสยามสโตล่า ตัดหญ้า LCS สต็อกเพียบๆ นะครับ ใส่รถน้อยก็ได้เนี่ย รถน้อยญี่ปุ่นนะครับ รุ่น 3640 นะครับ แบบเปิดฝาได้ก็มีอยู่โซนหลังนะครับ นี่ 50 เนาะ เนาะครับเนาะ นี่เป็นหัวเกียร์ใหญ่นะครับ หัวเกียร์ 60 แรงนะครับ ขุดมันนะครับ พรวน ผานพรวนใบ 24 นะครับ นี่ใส่ 4750 นะครับ 39,000 นะ 39,500 39,000 ลดได้อยู่ นี่บุกเบิกนะครับ ใส่ 40 ถึง 50 ก็ยังได้อยู่นะครับ เป็นรุ่นใหม่น็อตหกตัวนะครับ นี่ก็ 31,500 นะครับ มารับที่ร้านลดได้พิเศษเลยนะครับ ครับ นี่เป็นโดยรวมของตังร้านนะครับ เครื่องตัดหญ้า มีสต็อกพร้อมใช้งานนะครับ มีประกันหื้อ 6 เดือนนะครับ นี่ครับ ส่วนบุกเบิกตี้กำลังมานี่ก็ เนี่ยไป 24,000 เอ้า นี่นะ สภาพเดิมๆ ใบเต็มอยู่ครับ คลัตช์ท้ายงามอยู่ สีเดิมนะครับ นี่ครับ อยากขายแล้ว พ่อค้าอยากขาย <laughs> ครับ นี่ โอเคครับ นี่ พร้อมส่งไปน่าน นี่ จัดองค์ทรงล้อ ขยายฐานล้อให้ <laughs> หล่อๆ ครับ ฝากป้อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับนะครับ ถ้าวิดีโอนี่ ทำวิดีโอคลิปนี้ถูกใจหื้อเนาะ ครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปาง หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองลำปางนะครับ สอบถามหยังก็สอบถามฟรีนะครับ บ่ต้องมีมัดจำ <laughs> ต้องจ่ายตังค์นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ